เราก็ไม่ได้สั่งสร้างสารพิษเลย เราไม่ได้กินน้ำมะพร้าวอ่อนเลย สารพิษก็มันไปก่อตั้งขึ้นมาเรื่อยๆ ปวดในข้อเข่า ปวดในข้อศอก นิ้วล็อก กระดูกทับเส้น ไหล่ติด ยกไม่ขึ้น นี่จะเกี่ยวข้องกับอาหารการกิน กับสิ่งแวดล้อมที่มาก่อตั้ง ทำให้เป็นพังผืด มันก็ทับ ทำให้เลือดลมเดินไม่สะดวก มันก็มีอาการปวด อาการบวม นะครับ ปวดในข้อเข่า ปวดในข้อศอก ปวดในข้อมือ ปวดในหางมือกระดูกทับเส้น ไหล่ติด ยกไม่ขึ้น ปวด พ่อแม่พี่น้องก็ไม่รู้ เพียงแต่ผมบอก ท่านพ่อแม่พี่น้องก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าว่าผมใส่ในมือของท่านพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอาไปดูไปตา ท่านจะได้รู้ว่า ยาสมุนไพร ใช้ได้ มันก็เบา มันก็เซากันไปเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องได้ยินท่านผมอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอาหารการกินของเราไม่รู้เรา ต่อไป แล้วก็พังผืดก็คงจะไม่มี ถ้าเรารู้จักวิธีแก้ รู้จักวิธีอยู่กับยาสมุนไพรให้เป็น ต่อไป